สวัสดีครับเลาะทั่วไทยไปทั่วทีปนะครับออกจากตะวันแดงนะครับ มาเห็นป้าย25นี่เขาเข้าเลยครับ ผมแม่น25 บาทได้25 ตันนะครับ ทางแคบแคบพี่น้องเลย นี่นะทางเพิ่นสมัยนั้นยังเป็นทางลูกรังเป็นทางไอ้ ดินแดงไงนะครับ รถขยะจอดค่อมเลนแล้วกูสิบตกทางบ่เนาะนี่เนาะ ตำบลหนองแซง หนองแซงหนองแซงนะพี่น้องเลย โอ้จอดรถก็ได้เนาะ เดี๋ยว เอ้ย รถขยะเพิ่นนะครับ ขึ้นโกนพี่น้องเลยป่ามันป่ามันครับเพิ่นลื้อแล้ว ห้านค้าเขาก็เจริญได้พี่น้องเลยทางนี้ ว่าเข้าโรงงานนี่ก็ซื้อแถวนี้เบิดเนาะ มีทั้งคนอุบลคนหนองคายอุดรขอนแก่นเขาเหตุงานนี่นะ <laughs> ลาวไทยใส่กันละเขียดแก้ว นะครับทาง วัดนี้เขาก็ แต่ก่อนเป็นทางลูกรังนะครับ ป่ามันบ่ท่านได้ถอนนะครับป่ามันเพิ่น ผู้ค้าก็บ่ได้ถอนเลยหาซื้อบ่ได้เลยไป เมื่อคืนบ่ได้ถอน อันนี้ลานมันไอ้ป่ามันนะครับ แม่นเบิ้ลขับสองฝั่ง ก่อนทางลูกรังแหละพี่น้องเลย อันนี้เป็นยางมาต่อยไปมีลูกรังอีกช่วงนึงครับน่าจะเป็นช่วง ต่อเขตกันเนาะพี่น้องเนาะ กำลังมุ่งหน้าเมื่อชลบุรีอุรุดครับพี่น้องเอ้ย เป็นไดเป็นได ป่ามันโอ้ยที่ผู้ใดได้อยากยืมขายมึงได้เนาะพี่น้องเนาะ ขายไส้หนี้ธกสสหกรณ์ไปซะแล้วพี่น้องเอ้ย ฮ่าฮ่าฮ่า ว้าวเล่นนะครับ มีที่หลายบ่มากหรอกผู้ค้าคนขี้ข้านนะครับเลาะตัวไทยนี่ให้ไปจากซี่ล่ะ เลาะไปเนาะพี่น้องเนาะเมื่อวานนี่ก็อยู่ทางนครสวรรค์เมื่อคืนอยู่อุทัยนะครับ เช้ามาก็อยู่หันคานะครับชัยนาทหันกลับเมื่อพุ่นแหละบ่ายๆค่ำๆอยู่ชลบุรีนะครับ เอ้ยทาง พูดถึงนะเพิ่นถ้าเพิ่นขยายอันนี้โครงการของไอ้ นายกมั้งผมว่านี่ แลดอย่างเนาะพี่น้องเนาะ อัดดินยังบ่ได้บันไดครับแต่ก่อนนี่เป็นทางหินคุกเนี่ยลูกลังเนี่ยครับ ที่ผมเข้ามาก่อนนะ มาตั้งแต่อันเขาเกตทางใหม่ๆตั้งแต่พุ่นละฝนตกพี่น้องเอ้ยอีลึกเตือกตากเข้ามาก็ได้ อันนี้ก็เป็นทางลาดแลดยางแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่าอันลายงูสิง หนาเกินพี่น้องเลย โอ้ก็จะใครกว่าแล่นทางลูกลังครับมันไม่ไงนะครับ มันง่ายไม่ไงง่องถ้ามันไงง่องนี่ มันจะเข้าดังนะ ขี้ฝุ่นขี้ดินจะปลิวเข้าดังเนี่ยเหมือนกับหนูแหลนล่มนี่แหละ นะครับเบิ่งคลิปเบิ่งไม่ตั้งหัวเลยครับเบิ่งคืนผมก็อยากหัวอยู่ เดี๋ยวครับบอนเพิ่นบ่ทันได้แล้วนะครับคือสุดเขตนะครับ อันนี้ก็ของไอ้ จังได สั้นๆก็คือบ่เฮ็ดเนาะพี่น้องนี่ทางนี้ก็บ่ทันได้เฮ็ดครับทางนี้พัดแลดอย่างแล้วพี่น้องเลย โอ้ ไปแล้วพี่น้องเอ้ยแล่นลัดเข้ามาหักก็บ่ไกลปานใดพี่น้องเอ้ย แวะซื้อข้าวเมื่อกี้นี่ทั้งข้าวทั้งกล้วยทอดทั้ง หั่นทั้งนี่ห่วย คือของเพิ่นอยู่จ้ากล้วยทอด20 บาทให้จนเอาหิ้วขึ้นรถจนเงี่ยงพี่น้องเอ้ย มันเงี่ยงแม่นอย่างมันนักคนขับ นะครับป่ามันเพิ่นก็บ่ค่อยงามนะครับถ้าฝนตกใส่ผมว่ามันสิไข่อยู่ แต่มันดินทรายบ่ค่อยมีแป้งปานใดก็ไข่ก็ปล่อยเป็นว่างเปล่าเนาะพี่น้องเนาะ มันต้องให้ผสมดินเหนียวหน่อยๆนะครับดินดำๆนะโอ้ยลกยังยากอันนี้มันก้นง่ายนะครับถอนง่ายนะครับผมว่า ลมพัดก็เห็นหัวมันแล้ว งัดพวดงัดพวดเลยแหละเนาะพี่น้องเนาะ เอาบ่สั้นกับรถ อีส้มแล่นเข้ากับปาดปืดปืดปืดขึ้นเลยเนาะพี่น้องเนาะบ่เคยเฮ็ดดอกเห็นเฮ็ดแต่เขาเฮ็ดพี่น้องเอ้ย วาสนาผู้ข้าบ่ได้เฮ็ดดอกคันมีที่หลายๆขายกินจนเบิดละผมนี่ ว้าวเล่นนะครับทางไปอุ้ยนกกระปูดตาแดงนะครับนกกดนกกดครับ ก็คืออยู่บ้านคือตะกี้เนี่ยเว้ย เลี้ยนจนมันบินบ่ได้มันได้พี่น้องเอ้ยไล่อ่ะ พอได้อ้อมนะแต่ก่อนเนี่ยแต่เดี๋ยวนี้บ่มีแล้วครับอย่าไปเฮ็ดบ้าเป็นกรรม ชีวิตใครชีวิตมันเนาะพี่น้องเนาะ ชีวิตไผไผก็หักเนาะ ตอนนี้มันก็ตัดทางเข้าให้เข้าสวนมันก็หลายนะครับ แต่ยังใครก็บ่มีทางเข้าเนาะพี่น้องเนาะ โอเคอยู่ได้ผมว่าเนี่ย พูดครับพวกการความใส่ให้ควันกรุบทีบอยู่พี่น้องเลย ที่ดินไงง่องเลยผมยอดแสงจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ อยู่คา จังหน่อยกับต้นมะขามนะครับข้างทาง โอ้ที่เพิ่นโอ้ยทำเลคักขนาดพี่น้องว่ามันเป็นดินทรายเนาะ ทางเข้าสำนักสงฆ์เพิ่นพี่น้องเอ้ย คันไผบ่เคยมาก็ให้พิมพ์ว่าวัดดงเย็นเนาะพี่น้องผู้ข้าก็โอ้ย วัดป่าดงเย็นเนี่ยมันก็ขึ้นให้แม่เลยพี่น้อง ปลูกถั่วผมว่าสิไข่มาทางเสี้ยนดินอยากกินหลายได้เนาะพี่น้องเนาะเขาปลูกถั่วเนาะ ดินมาซื้อเพิ่น แนวพ่อการให้เพิ่นแบ่งให้แบ่งที่กันก็คือรักแดงจึ้งครึ่งเนี่ย ทางเพิ่นก็ดีแล้วพี่น้องมาหันค่าแต่ราคามัน ให้หันมาดูน้ำมันมั่งพี่น้องเอ้ยเนาะ เห็นใจหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ยทางเดียวก็ยังให้นอนค้างคืนคือเที่ยวนี้เถอะ เที่ยวนี้ถือว่าเป็นการกุศลแต่แสกต้องให้ผมนะ บ่ให้ไปได้พี่น้องเอ้ยต้องคุยกันนะแสกนี่น้ำมัน 4,000 เมื่อบ่ฮอดได้นี่ หนองโพนะครับออกตาคี หนองบัวครับ คอนหวัน แล้วก็ไปพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ยทางขึ้นไปกำแพงเนาะ ลัดออกมาลาดยาวใส่อุทัย โอ้ยบุญหลุดพี่น้องเอ้ยบ่เคยไปก็ได้ไปบ่เคยหม่นก็ได้หม่นพี่น้องเอ้ย นี่แหละเพิ่นว่าทุกอย่างให้ปากกำกินมันมกพี่น้องเอ้ยปากบ่กินมกมันปากบ่ดำปานนี่เด้พี่น้องเอ้ย <laughs> นะครับ ตามขยืมครับตามขยืมงานกับเพิ่นข้ามมาแล้วชัยยาคนขยันก็ดันไปเข้าบัดมืออยากให้เข้าบ่เข้าโอ้ งึดหลาย วันนี้คุณเทิดเกียรติก็ล้อไหลคุณสุพจน์คือสิบไหลนะครับคุณรักชาติหมู่เขาได้4เที่ยวผมได้3 2 3เนี่ยครับ เอาละซ้ำนี้ล่ะตามแหงผู้เฒ่าเล่าจืดเนาะพี่น้องเนาะ มันเพิ่นถอนหากันแล้วแล้วเพิ่นก็สิปลูกใหม่พี่น้องเอ้ย แล่นไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย เบิ่งยาวๆเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งว่าทางเข้ามาลงเหล่าตะวันแดงแต่ว่าจริงๆแล้วรถบรรทุกไอ้ วัตถุดิบเขาบ่ให้เข้าทางนี้นะครับเขาให้เข้าโอ้แล่นนำไป ทางเสาไฟเพิ่นเห็นเสาไฟดึงไปพุ่นนะพี่น้องเอ้ย โค้งไกลๆเพิ่น ข้าแล่นไปกับน้องจีครับเมื่อเช้า ตั้งแต่เมื่อคืนเมื่อวานนี่ ลัดจากหนองบัวเข้าไปคอนวันก็พาไปโผล่เก้าเลี้ยวเหมือนน้องจีก็ได้ ลัดเข้าหันเพราะว่าทางบดีก็เลยลบเนาะครับ ไปติดรถอ้อยพ่อยแม่เอ้ย10 กิโลต่อชั่วโมงครับ อันนี้เพิ่นให้25 ตันแล่นได้สบายๆนะครับ10 ล้อก็แล่นได้นะครับแต่ว่าพวกเทรลเลอร์เขาบ่ให้เข้านะครับ เพราะทางมันน้อยแล้วก็ทางมันแคบนำพี่น้องเอ้ยมันแคบแล้วก็ คดเคี้ยวแน่ อันนี้ผมก็สิออกคลองน้ำก็เลี้ยวขวาลูดออกสุพรรณครับ ขาไปทางอยุธยาบางปะอินไปพุ่นเนาะพี่น้องขากลับทางสุพรรณนะพี่น้องเนาะบางมาพุ่นละ สิไปโผล่ออกทางไอ้ อนามัยนะครับเสร็จ เบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้องเลย ถ้าแม่นยามฝนก็คึมๆนะพี่น้องเลย ทางก็อยากคดอยากงอเนี่ยจังหน่อยก็บ่ปานใดเนาะพี่น้องเนาะ โรงงานแรกก็สบายใจแล้วพี่น้องเลย <laughs> เอ้ยทางเดียวได้นอนค้างคืนเป็นประวัติศาสตร์ของสิทธิศักดิ์เลยพี่น้องเอ้ย งาน6บ่อนครับบ่อนสุดท้ายก็คือถัง200 ลิตร1ถังนะครับ <laughs> เอามาลงอยู่โรงเหล้าตะวันแดงเมื่อก่อนเพื่อนก็มาคือกันนะครับเพื่อนร่วมงานก็มา2ถังครับ เชฟพลอนเพื่อนเอามาวันนี้ผมมาไอ้ แลงโก้ครับมื่อนี้ <laughs> เนี่ยเมื่อโก้ไปหน้าเงินไส้ครับบ่มีแหละพี่น้องเลย นะครับทางเพื่อนโอเคเลยพี่น้องเอ้ย นะครับเอาจัก10 นาทีเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ให้เบิ่งยาวๆป่ามันปลูกแล้วใหม่ๆ ผลกับบ่มีพี่น้องเอ้ย ก็ราคามัน3 บาท 15 ตังค์นะครับมันสดนะครับ มีแป้งบ่แป้งบ่เกี่ยวเพิ่นว่า อ่ะจบไว้คลิปนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อเอาไว้สับนี้แหละคลิปหน้าพบพ้อกันใหม่นะครับกับผมเลาะทั่วไทยไปทั่วทีปนะครับสวัสดีครับ